โมเดิร์นไนน์ทีวี ร่วมกับ JSL Global Media เสนอพื้นที่ที่คนโสดสนุกได้ รักด่วน Fast Love
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการรักด่วน
Fast Love
แน่นอนนะครับรายการรักด่วน Fast Love ของเรานั้นเป็นพื้นที่ความสนุกของเหล่าคนโสดนะครับ ในการที่จะให้เหล่าคนโสดนั้นมาค้นหาความรักแท้ในรายการของเรา โดยเฉพาะเทปพิเศษในวันนี้เนี่ยนะครับ เป็นเทปพิเศษจริงๆ เพราะว่าเป็นเนื่องในวันแห่งความรักครับ
จริงๆด้วยค่ะ รายการของเราเนี่ยเป็นรายการ dating show ค่ะเปิดพื้นที่ให้กับหนุ่มโสดสาวโสดนะคะ
อือ
ที่เป็นคนรุ่นใหม่
ครับ
สนใจแต่เรื่องงานแต่ว่าล้มเหลวทางด้านความรัก
อ่าฮะ
มาพบปะพูดคุยศึกษากันค่ะ
ครับ
และเราเนี่ยก็ได้สร้างความสัมพันธ์ไปแล้วหลากหลายคู่เลยทีเดียว
ใช่แล้ว
ที่สำคัญค่ะพี่กิฟต์
ครับ
จุดเด่นเอกลักษณ์ของรายการรักด่วน Fast Love ของเราคืออะไรคะ
คือการถอดเสื้อผ้าในรายการของเรา
แฮ่
ไม่ใช่ครับ
หน้ากากสิคะพี่
ก็ก็เห็นบางคู่ถอดแล้วมาเต้นแอโรบิกกลางเวทีก็มีนะฮะ
อ๋อก็มีก็มี แต่หน้ากากของเราเนี่ยนะคะ
เออ
จุดเด่นของเขาก็คือทำให้เราเนี่ยดูลึกลับน่าค้นหานั่นเองค่ะ
หลายๆคู่ที่มาเนี่ยนะครับไปเจอคนที่ใส่หน้ากากถ้าเป็นผู้หญิงใส่หน้ากากบางคนอาจจะบอกว่าแหมมองลอดเข้าไปในหน้ากากแล้วเนี่ยนะครับแววตาของเธอช่างงดงามซะเหลือเกิน
อืม
ริมฝีปากของเธอดูแล้วเนี่ยมันน่าลิ้มรสซะเหลือเกิน
โอ้โห
อะไรขนาดนั้นแต่พอถอดหน้ากากของเธอออกมาแล้วปั๊บ
ตึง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 เฮ้
อะไรขนาดนั้นเลยแหม
ออกมาอันนี้ตลกตลก
ก็ยังสวยงามอยู่นะครับแต่ละผู้ชายสิผู้ชายที่ถอดหน้ากาก
ถูกต้องค่ะและ มีผู้ชายที่คุยวิคารมเขาดีมาก
อืม เออ รูปร่างดี
ปากนิดจมูกหน่อยเขาใช่แน่ๆพ่อของลูกเรา
ครับ อืม
พอถอดหน้ากากออกมาปุ๊บตึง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 โอ้ย
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
ใช่ทุกคนออกมาหน้าตาสวยหน้าตาหล่อทุกคนค่ะและแน่นอนว่าเวทีรักด่วน
ครับ อืม
Fast Love ของเรานะคะก็ยังรอหนุ่มโสดสาวโสดมาสนุกกันบนเวทีของเราแห่งนี้สมัครกันเข้ามาเยอะๆนะคะ
แหมโดยเฉพาะผู้ที่มาร่วมรายการกับเราเนี่ยนะครับที่เป็นดาราวันนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากเป็นเทปพิเศษช่วงแรกนี้ผมจะรวบรวมดาราชายที่มาร่วมรายการกับเราที่มีคารมดีลีลาเด่นครับ
โอ้โห
แต่ความเป็นดาราไม่ได้ช่วยอะไรพวกเขาเลยตกรอบแรกไปซะอย่างนั้นครับ
ทำไม ว้ายมีคนเหมือนกิฟวัฒนะเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
อืม เยอะเหมือนกัน
แต่ไม่เป็นไรค่ะท่านผู้ชมถ้าอยากรู้ว่าเป็นใครไปชมกันเลยค่ะ
แท็ก ภรัณยู ดาราในแบบสุดหล่อปัจจุบันเป็นเจ้าของบูติกรีสอร์ท
พวกคุณมาเนี่ยไม่ต้องคนอื่นบอกหรอกผมดูผมก็รู้แล้วพวกคุณเนี่ยมันเจ้าชู้พวกคุณมีแฟนกันหรือเปล่าเนี่ย
ครับผม
ไม่มีครับ
คุณแท็ก
ไม่มีครับ
คุณแท็กคุณแท็ก
ไม่มี
ครับจริงๆจริงๆเอาจริง
คุณแท็ก แท็กแท็กตอบจริงๆตอบจริงๆเอาจริงๆเอาจริงมีไม่มีบอกพี่เข้าไป
ฮะ ไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่มี
คือทำไมถึงไม่มีแฟนถามคุณแท็กก่อน
เอ่อยังไม่เจอคนที่ใช่ครับ
คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์
ครับ
ต่อเพศตรงข้ามต่อเพศเดียวกัน
และเพศเดียวกัน ครับ
ต่อเพศทางเลือกไปไหนมาไหนเขาก็พูดถึงคุณแท็ค ภรัณยูแท็ค ภรัณยู
เอาอย่างนี้ดีกว่าในด้านดี
คือเอาเป็นว่าคุณมีเสน่ห์กันแล้วกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงถามคุณว่าคุณไม่มีแฟนจริงๆเหรอ
ไม่มีแฟนครับ
ไม่มีหรอกครับผมล่าสุดยังนัดช่างแต่งหน้าไปเจอที่บ้านอยู่เลย
ความรักคุณครั้งก่อนเคยมีบ้างไหม
ความรักถามว่าดีไหมมันก็ดีครับแต่ว่าผมเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาตีกรอบสี่เหลี่ยมของผมว่าผมต้องไปทางซ้ายและไปทางขวาผมจะเป็นคน
อืม
ถ้าผมจะหยุดเดี๋ยวผมจะหยุดเองครับ
จริงเหรอวะ แรกๆก็บอกให้เขาตีกรอบได้เต็มที่
เออ
หลังๆอยู่ไปอยู่ไปก็บอกว่ากรอบเยอะไปให้เอาออกหน่อย
เออ นี่ล่าสุดนี่มันเอากรอบตีกระบาล
เออยังทนได้เลยอ่ะยังไงอ่ะฮะ
วันนี้ขอให้พวกคุณโชคดีในรายการ
แม่คุณแท็กครับมีอารมณ์ร่วมแบบสุดๆถึงกับออกมาแดนซ์ดึงดาวโชว์กันเลยเหรอครับเนี่ยนี่แค่สาวคนแรกนะครับยังไงเผื่อใจให้สาวคนต่อไปบ้างนะแท็ก
ขอโทษนะครับผมขอเป็นแดนเซอร์ได้ไหมครับ
ไม่ไม่ได้ คุณแท็ก
อ่า
เป็นไงคะ
มันนุ่มค่ะมันแบบ
อันนี้เราสามารถเดินเข้าไปหาเขาได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ผมขอโทษนะอย่าละลาบละล้วงช่วยแห่ใส่หน้าผมทีครับ
เฮ้
แห่ไงแห่ไง
ไอ้ยาคุณต๋อมครับคุณแท็กเขาแค่ล้อเล่นคุณต๋อมเล่นแห่ซะเต็มๆแบบนี้ไม่รู้ว่ากลิ่นนี้จะติดตราตรึงใจคุณแท็กไปอีกนานแค่ไหนนะครับ
กินไหมไง
ฮะ
มาดีไหม
กินไง
โอ้
ก็ขับปลาร้าคุณคนที่ก่อนหน้านี้นะครับที่พวกคุณชอบคุณต๋อมเนี่ยนะครับเลยลงคะแนนความประทับใจให้กับคุณต๋อมจนทำให้เขาเป็นหญิงโสดที่มีคะแนนความประทับใจมากที่สุดในค่ำคืนนี้ มาถึงตอนนี้ครับ เกมเปลี่ยน คุณช่วยเลือกชายที่คุณไม่สเปคที่สุด ออกไปทันทีครับหนึ่งคนครับ
ดูหน้าพี่กิ๊ฟ
เลือก
คุณต๋อมเลือกใครครับ
คุณแท็กค่ะ
ต๋อมครับ ทำไมทำไมคุณถึงเลือกคุณแท็กออกครับ
คือมีความรู้สึกว่าแบบ เอ่อต่อมก็เป็นคนตรงเขาก็เป็นคนตรง
อ๋อ
ถ้าตรงเหมือนกันบางทีเรารู้สึกว่าจะดูแลกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดจะมาเป็นแฟนกัน
ใช่ค่ะ
ขอไม่เลือกคนที่ตรงเหมือนกันแต่ถ้าเป็นพี่ชายเป็นคนรู้จักกันโอเค
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
คุณฝากบอกอะไรน้องต๋อมหน่อยไหมครับก่อนจากกันไปเนี่ยฮะ
ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้พี่ขอไปเจอสองคนนั้นก่อนครับ
อ่ะขอบคุณคุณแท็กมากนะครับวันนี้มาร่วมรายการของเราขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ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 
โอ้โห โอ้โห
กุ๊กกิ๊กหวานซ้ำอย่างอาโนเนะ ดูซะ กระแสโอ้ยอย่างนี้ไม่เอาเป็นเธอแบบเธอที่ไม่ใช่เป็นเขาพูดตัวเพื่อเขาโอ้ยไม่เอาละเธอ
ครับครับผม
พูดถึงคุณนี่ก็เป็นตัวพ่อเลยนะ
ตัวพ่อคืออะไรครับ
คุณเป็นยุคแรกๆเลยบอยแบนด์ในตำนานในเมืองไทยเนี่ย
หนึ่งในตองอูครับ
ใช่
ตองอู
ผมพูดผมเสีย
ความรักเป็นยังไงบ้างคุณดิฟ
ความรักก็จริงๆแล้วมันก็มีทั้งสมหวังแล้วก็ผิดหวังนะฮะมันก็ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านออกไปครับจริงๆแล้วเราก็อยากจะแต่คนที่เรารู้ใจเราจริงๆเพราะเราเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ working ในเรื่องของงานมาก แล้วก็ชอบในเรื่องของการท่องเที่ยวอะไรแบบนี้ด้วยคนเราอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยผมคิดว่าความเข้าใจกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
สำคัญที่สุดนะ
เวลาครับ
ครับคุณตุ๊กตาครับในฐานะที่คุณตุ๊กตาเป็นคนชอบคนศิลปะนะครับคิดยังไงกับเรื่องนูดครับ
นูดก็เป็นงานที่น่าสนใจแล้วก็มันไม่ใช่งานโป๊หรือว่าสื่อที่ไม่ดีค่ะเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ
แล้วถ้าเราเป็นแฟนกันเนี่ยผมสามารถ paint nude ผมได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้เลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหมดเวลาแล้วอะไรเจ้าเรื่องชุดไม่ทันอีกแล้วชุดไม่ทันเดี๋ยวก่อนผมติดคำถามของคุณดิฟเมื่อกี้นี้คุณดิฟถามว่าถ้าเราเป็นแฟนกัน
ครับ
จะให้คุณตุ๊กตา paint คุณดิฟเหรอ
ใช่
paint คุณนี่นะฮะ
ใช่ไง
body paint เหรอ
body paint
โอ้โหคิดภาพไม่ออกเลยขอบคุณคุณดิฟมากเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ ถ้าเราเป็นแฟนกันนะครับ
ค่ะ
อันดับแรกเลยถ้าเราตื่นนอนเนี่ยถ้าคุณเพชรหอมตื่นนอนเนี่ยอันดับแรกที่คุณจะทำเนี่ยคืออะไรครับ
หอมแก้ม
หอมแก้มสุดยอดเลยครับและอีกหนึ่งคำถามนะครับ ชุดนอนตัวเก่งลักษณะเป็นแบบไหนครับ
ไม่ได้ใส่
ผมถามต่อไม่ได้
ไม่ได้ฮะคุณมีเวลา สิบห้า วินาทีครับคุณดิฟจับเวลา
คุณพราวครับถ้าเราเป็นแฟนกันเนี่ยถ้าผมไปทำอะไรผิดมาเนี่ย คุณแพรวจะเอามีดฟันผมไหมครับ
ไม่ค่ะ
เพราะอะไรครับ
ต้องอยู่ที่เหตุผลค่ะว่าคุณไปทำอะไรมาถ้าคุณเจ้าชู้อะอะไม่แน่อาจจะโดน
อ่ะก่อนนอนเนี่ยผมต้องทำความเคารพก่อนนอนหรือเปล่าครับ
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องใช่ไหมครับ
เปลี่ยนจากคำความเคารพเป็นกอดกันได้ไหมคะ
ก่อนนอนต้องใส่ชุดทหารหรือเปล่าครับ
หมดเวลาแล้วคุณดิฟสิบห้าวินาทีหมดไปแล้ว
ไม่ผมถามเขาแล้วแต่เขายังไม่ได้ตอบ
เขาตอบไม่ได้เพราะเวลาหมด
อ้าวเหรอครับ
น่าเสียดายเหลือเกินนะฮะ
โอเคครับ
เชิญคุณดิฟครับขอบคุณมากครับ มาถึงตอนนี้ครับเกมเปลี่ยน ก่อนที่คุณแพรวจะทำการเลือกชายที่ไม่สเปคที่สุดออกไปทันทีหนึ่งคน คุณดิฟคุณอยากจะฝากบอกอะไรคุณแพรวครับ
ส่วนใหญ่ผู้หญิงทุกคนเนี่ยนะครับ มักจะมีความสุขเวลาที่อยู่กับผู้ชายแล้วทำให้เธอหัวเราะจนลืมโลกอะ
ซึ่งคนคนนั้นไม่ใช่คุณ คุณแพรวครับ คุณช่วยเลือกชายที่ไม่สเปคที่สุด
เฮ้ยเดี๋ยวขอไปก่อนได้ไหม
อะไร
ไล่ตัวเองดีกว่าให้คนอื่นเขาไล่
ทำไมอะคะทำไมอะคะ
ครับ
ทำไมอะคะ
อาจจะดู
บางทีหนูอาจจะชอบพี่ก็ได้นะ
คุณแพรวครับ ช่วยเลือกชายที่คุณไม่สเปคที่สุด ออกไปทันทีหนึ่งคนครับ
น้องแพรวขอเลือกพี่ดิฟค่ะ
เดี๋ยวหนูอาจจะชอบพี่ก็ได้นะครับ
เป็นคำปลอบใจครับคุณกิฟต์โอเคครับเดี๋ยวผมตามน้องสองคนไปก่อน
ขอบคุณคุณมากครับขอบคุณครับ ขอต้อนรับทั้งสามท่านเข้าสู่รายการรักด่วน Fast Love นะครับ คุณก๊อฟผมดูข่าวปีหน้าคุณแต่งงาน
มันก็ปีหน้าดิพี่ปีนี้ตอนนี้ยังโสดอยู่
อ๋อเหรอฮะพอแต่งแล้วถึงว่า
ใช้เวลาให้คุ้มค่าสิ
อ๋อ
คืออย่างนี้ฮะคือผมมองว่าผู้หญิงในโลกนี้เนี่ย เขาควรที่ได้รับโอกาสดีๆที่ได้คบกับผู้ชายดีๆอย่างนี้ให้เต็มที่
ยังไงยังไง
อย่างนี้ให้เต็มที่ก่อนที่จะมีครอบครัวแต่ถามว่ามีครอบครัวปุ๊บเรายังเป็นอย่างนี้ไหม เหมือนเดิม
ดีเหมือนเดิม
ดีเหมือนเดิม
คือก็ต้องเข้ากับเราให้ได้ความรักครั้งก่อนเป็นยังไงบ้างก่อนที่จะมาในรายการของเราครับคุณบี
ก็ เลิกลากันไปเพราะว่าเข้ากันไม่ได้แล้วก็เวลาไม่ตรงกันค่ะ
ไอ้เลวใจเย็นเอาเวลาให้เขาเลว
ขึ้นทำไม
เลว
ขึ้นทำไมครับพี่
โกรธแทนน้องเลยนั่นแหละเอาน้ำพริกโปะไปเลย
นี่ไงนี่ไง
นี่แหละ
มือมือไม่ต้องได้ไหมมือมือไม่ต้องมือไม่ต้องมือมือไม่ต้อง เคยมีไหมแบบลูกค้ามาที่ร้านเราเนี่ยนะครับแล้วกินกินเหล้าเมาแล้วทะเลาะกันเราต้องมาแก้ปัญหามีไหมครับเคยเจอลูกค้าแบบนี้ไหมครับ
ก็ต้องมีทะเลาะบ้างแต่ว่าก็เคลียร์ได้ค่ะ
โทษนะฮะ
มีสองโต๊ะมีสองโต๊ะ
นั่งที่ไหนฮะนั่งนั่งที่ร้านหรือนั่งในหัวใจอะครับ
โอ้โห
อ้าวหนึ่งคนครับที่จะออกมาเป็นคนรับผักบุ้งไฟแดงของคุณละมุด
โอ้ย
ใครดีคุณก๊อฟ
ผมขอนำเสนอนี่เลยครับ
คุณก๊อฟ
มันนั่งกล้อง
ผมเสียสละ
เหรอ
ผมเสียสละให้ปูชนียบุคคล
คุณก๊อฟคุณก๊อฟคุณไม่ต้องมาทางนี้
ได้ได้ได้เลย
อ่ะ
พร้อมฮะ
เดี๋ยวผมจะนับนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะนับนะคนละมุด
หนึ่ง
สอง
สองสาม
วิ่งหน้าตั้งเลยครับคุณก๊อฟของเราไม่รู้สิครับว่าทีมงานได้แอบสลับกระทะผักบุ้งร้อนเป็นผักบุ้งดิบๆเอาไว้ก่อนที่จะโยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วแม่เล่นเอาเสียเหลี่ยมหนุ่มมาเจ้าชู้คนนี้เลยทีเดียว
คุณมีเวลาสิบห้าวินาที
ครับผม
จับเวลา
ชอบผู้ชายดูหนังโป๊ไหมครับ
อ๋อก็ได้ค่ะเป็นศิลปะเอาไว้เรียนรู้
อ๋อเวลาดูดูด้วยกันได้ไหมฮะ
ดูก็ได้แต่อย่าเพิ่งทำได้ไหมขอดูก่อน
ได้ แล้วเวลาไปซื้อนี่ไปซื้อด้วยกันหรือว่าซื้อคนเดียว
พี่ไปซื้อคนเดียวดีกว่าหนูเป็นผู้หญิงอายเขา
ยอดเยี่ยมชอบประเทศไหนเป็นพิเศษไหมฮะ
ฝรั่งเศสค่ะ
ฝรั่งเศสโอ้ โห
ยอดเลยไม่เคยมีใครทำเลย
แม่คุณก๊อฟถามถึงเรื่องการดูหนังอีโรติกแบบนี้ คุณกิฟถึงกับลุ้นว่าจะโดนคุณบีของเราต่อว่า แต่ก็โชคดีที่รอดตัวไปได้ครับ
ผู้หญิงบีจะเลือกพวกคุณที่ไม่สเปคออกไปทันทีหนึ่งคน
ครับ
พี่ก๊อฟอยากจะฝากบอกอะไรน้องบีครับ
ไม่มีอะไรจะบอกบีฮะเพียงแต่ว่าอยากให้บีจำไว้ว่าวันหนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งชวนดูหนังโป๊แค่นั้นครับ
คุณบีครับ คุณช่วยเลือกผู้ชายที่คุณไม่สเปคที่สุด ออกไปทันทีหนึ่งคนครับ
ขอโทษนะคะพี่ก๊อฟค่ะ
โอ้โห
แม่และแล้วก็เป็นคุณกอล์ฟครับที่โชคร้ายโดนชี้เป้าออกไปทันที เสียใจด้วยนะครับ
ทำไมน้องบีถึงเลือกพี่ก๊อฟออกฮะ
เอ่อคือปกติไม่ค่อยเป็นเขาเรียกว่าอะไร
เป็นคนไม่ดูหนังโป๊อยู่แล้ว
เป็นคนไม่ให้ดู แต่จะให้ดูเป็นเพื่อนก็ได้
อ้าวเหรองั้นเดี๋ยวว่างๆเราโทรไปหานะ
ไม่ใช่ไปถึงคนที่เป็นแฟนอะไรอย่างนี้แต่คือแบบมาถามว่าเออไปเที่ยวไปดูหนังโป๊อย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกแบบว่าเฮ้ยแรงไว้ว่าวะ
เออแรง
เอาขอบคุณพี่ก๊อฟนะ
จะว่าไปแล้วนี่นะครับผู้หญิงเขาก็ต้องชอบผู้ชายที่ดูสุภาพดูเรียบร้อยใช่ไหมครับคุณลิตา ไม่ใช่เหมือนคุณกอล์ฟครับอยู่ดีๆจะไปชวนผู้หญิงดูหนังโป๊ได้ยังไง
ก็บอกเลยนะคะว่า first impression เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญและแน่นอนว่าถึงคุณจะหน้าตาดี รูปร่างดี แต่ถ้าพูดจาไม่ถูกใจเนี่ยก็ไม่เลือกนะจ๊ะเพราะว่าผู้หญิงเดี๋ยวนี้สวยเลือกได้
โอ้โหอ่ะสวยเลือกได้ขนาดนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาดูกันนะครับว่าผู้หญิงสวยเลือกได้รวมถึงความสนุกสนานในรายการของเราจะมีอะไรบ้างยังมีอีกเพียบเลยติดตามกันในช่วงหน้าครับ
ผู้ชายกลัวหนูทั้งคนเลยโลกนี้เลยอ่ะ
แต่เขาน่ารัก
หนูจะมาเลือกคู่ละอายเขาไม่ละมีใครเลือกมึงเลยอีแว่น
อาชีพแบบนี้ก็มีหัวใจเหมือนคนทั่วไปเหมือนกัน